กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามงานเสวนาของผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 9 ในหัวข้อ COVID-19 Related Topics ค่ะ วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องของการอยู่รอดอยู่เป็นและอยู่ยาวของผู้ประกอบการธุรกิจ SME ไทย ในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปฟังการบรรยายของคุณมงคลลีลาธรรมประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมด้วยกันเลยค่ะ
ผมว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่วันนี้ที่จะ ผมเอาสไลด์อันหนึ่งที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยมาพูดกับ เรื่องก่อนเพื่อจะได้ ให้เข้าใจแนวคิดผมว่า โลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้เจอแค่โควิดอย่างเดียวนะฮะขณะนี้ มันเป็นวิกฤตซ้ำซ้อนซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ SME ที่จะอยู่รอดอยู่ยาวแล้วก็อยู่เป็นที่ผมใช้คำสามอันก็คือหลัก3ป ปแรกเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักประเมินเนี่ยก็จะยากจะอยู่รอดถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็อยู่ไม่เป็น ถ้าไม่ปรับปรุงก็อยู่ไม่ได้ยาว ก็เรียนว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการสูญเสียซึ่งแบงก์ชาติเข้าใจว่าใช้คำว่าหลุมดำขนาดใหญ่ ผมเรียนว่าถ้าเป็น ในส่วนของ SME เนี่ยน่าจะตกมากกว่า3ล้านล้าน นะครับเพราะว่า ในส่วนของรายใหญ่เนี่ยจะได้ประโยชน์ นะครับซึ่งก็เน็ตออกมาแล้วก็คือประมาณ 2.8 ล้านนะครับเศรษฐกิจจริงๆเสียหายเยอะแต่ก็มีคนได้ประโยชน์นะครับ วิกฤตสุขภาพก็จะนำไปสู่ แนวคิดของผมที่ว่าความเหลื่อมล้ำยิ่งเป็นแผลบาดแผลลึก จะเห็นได้ชัดอันหนึ่งที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยโควิดเนี่ยนะฮะ เรียนเลยว่า ดูเหมือนว่าปีนี้ไตรมาสที่2ของปีนี้เนี่ยจะโต 7.5 แต่จริงๆโตมาจากฐานที่มันติดลบถึง 12.1 นะครับ แต่ถ้าเรา ปรับค่าฤดูกาลได้แล้วเนี่ย ปีไตรมาส2เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า เราจะโตไม่ถึง 0.5 เลย นะก็คือก็จะรู้สึกเลยว่า แล้วก็ไตรมาส3เนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าไม่น่าจะความรู้สึกของทุกคนก็จะเห็นได้ชัดว่า น่าจะ เลี่ยติดดินแน่นอนนะครับเดี๋ยวถัดไป อันนี้ตัวเลขจาก สำนักงานเศรษฐกิจ แห่งชาติ สภาพัฒน์นะครับถัดไปครับ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะครับสไลด์ผมจะได้ เล่าให้ฟังหลายเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญ ใครจะอยู่รอดนะฮะก็คือต้องสำคัญที่สุดก็คือ จะต้อง คืออยู่ข้างล่างล้มแล้วก็ลุกได้ในภาวะที่มีหนี้ นะครับ แล้วก็อันด้านขวาก็คือการเพิ่มโอกาสลดความเหลื่อมล้ำ ส่งออกที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยจะต้องสามารถทำได้แล้วก็ให้เติบโตเสถียรภาพเนี่ยมากกว่า 5% สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องใช้3ป.ประเมิน เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุง สิ่งที่จะสามารถเพิ่มได้ก็คือสตาร์อันนี้ที่ผมเรียงลำดับไปนะฮะแก้หนี้ครัวเรือน SME จ้างงานเพิ่มขึ้น และสิ่งที่ไม่ต้องใช้สตังค์เลยก็คือการปฏิรูปภาครัฐและกฎหมาย ที่หลายคนเข้าใจว่าหัวข้อนี้ คงจะมีการเรียนด้วย ก็คือการเปลี่ยนแปลงการขออนุญาตต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้สทวเองก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายหลายเรื่องที่ เราต้องช่วยกันในระหว่างผู้ที่ มีความเข้าใจแล้วก็ช่วยกันสังคมให้มันดีขึ้นครับ ก็เรียนว่า ไม่ใช่ง่ายแล้วก็กติกาหลายอย่างเนี่ยมันถูกผูกไปโดย ผู้ที่มีอำนาจเหนือเราก็คือประเทศที่มีอำนาจต่อรองมากกว่าเรา หลายหลายอันที่มันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เลยการอยู่ร่วมกันที่จะทำยังไงผมคิดว่าทางสภาหอสภาอุด หรือสภาต่างๆที่ตั้งขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่ต้องการ ความสำเร็จที่เกิดประกอบการเชื่อมโยงแล้วก็ให้ภาครัฐบาลเอกชนและประชาชนอยู่กันได้ครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อนะคะ งานเสวนา COVID Related Topics ของปทพ 9 บ้านขมิ้นชันจะนำเสนอการบริหารจัดการโควิด -19 ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานของรายการคนหลังข่าวต้องลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ